สบายดีจ้า กินข้าวแล้วบ่
อันก็แบบบ่ได้ม่วน
สามีคุณคือเสียชีวิตแหละ
โอ้ย มีเงินก็หามันแหน่จักร้อย จมสาชายไปก่อน โอ้ยเงินซื้อกาแฟว่าจัน กลัวกาแฟในทงก็มี ทางนี้ไม่เหือไม่แห้งอยากพักแล้วก็ไป แล้วเก็บเอาขี้งัวแท้น่ะมาปลุกอันนี้ กลางอาปุ่นขี้งัวหลายแท้
แกงใส่ไข่หมดพี่น้อง
ฮะ <coughs> เก็บมาเผา <coughs> หาหุ่ง
แกงใส่ไข่หมดใส่ดอกผัก
เอาถ้วยออกมาอีกบ่
เอามาเทให้เจ้าเลยนะ
มามาไข่แกงไข่บดแดงนี่ลูกจังวะ ลูกมากินจังวะ
อืม
เอาไว้ ลูกเสือนะลูกมากิน
อืม
ลูกร้านจะตาย
อืม อืม อืม
ไว้ลูกจังวะ เรือลงแท้ เงินกระจ้าแท้
อืม
ร้อยหนึ่ง
ปวด
จ้าไปเก็บหัว
จ้างผัวเก็บขี้งัวก็เป็นบาทเนี่ยโอ้ย ชีวิตน้องนางแป
ไว้ พอละว่ามันสิจูดเทียง จูดชุบ
รถไฟใจคันนี่
ไอ้จ๊ะ ลูกลูก เขาทั้งมา
ลูกมามากินข้าว
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
จับยายกินหัวหมุน ให้มันผัวยายแปรหาแต่แนวเว้า จำประเดกกันหัวหมุนหัวมีบ่เลยจ้ะ
เสือก็คักขนาดเนาะ
ว้าย
หาย
ผู้ขยันโลดได้หั่น เขากับคนโลดขึ้นชื่อว่าขยันหั่น
โอ้สามกุดบ่เนี่ย
ว้ายมงกุฎก็ได้ขยันก็อยู่หั่นบาดนี้อย่าสุนอนได้ลูกเลยแล่น
เนาะของบัวทิ่มบ่เนี่ย
เสื้อใหม่ๆเนี่ยมัน ซื้อแถมมานำพุยแล้ว ยังบ่ได้มีผู้ใดใส่ติเสื้อตัวนี้
มันน่ะมาข่าวสีอยู่บ่
อืม เห็นแต่เสื้อหั่นแหละ จะอยากเห็นผัวจะไปใช้เจ้าต้องใส่อย่างเจ้าต้องให้ผัวจะใส่จะเจิดยาย แนบน้ำกรดมันก็เห็นโลด
มันยังว่าถือมือบุญน้อยปังบ่ ถือบ่ก้อนเมียเขาอีกบ่ ไปแล้วนี่ก็เมียบ่เก็บ
โอ้ย
ก็แล้วเพราะว่า
อิหยังปัง
ขอเขาล่มขอ
ตามกัน ก็กัน
มันก็บ่ล่มมันก็บ่ล่มมือกันไปไปมันเลย
มันบอกพอเห็นหุ่งว่า มันพูด
มันไม่แก่
แล้วก็ คุณอาไปบ้างเงินยืมเงิน ออกมาเงิน จะออกมาเดินกับบ่จักกับผัวกับว่า
นี่มันก็มีไข่มดแดงบ่
ห่วย
ทำนี่
ยายแปหล่อแหย่นี่ตามชายหวยลงไปนี่ยายแป
เห็นเลยประกอดแง่มันบ่เห็นได้ว่า
ก็ได้แล้วได้ถ้วยหนึ่งแล้วว่ะ
ได้สวยบ่
เอ้ย
มันอยู่ใส่น้องห้างมดแดงเนาะ
มันมีแต่ได้ข้างหมูแดงนี่ตามซ้ายหวยเฮานี่พี่เวลาตอดไม่ถ้าตอดเราไปได้อยู่พี่ทางลุ่มพี่
นี่มองนี่นะนี่ โอ้ยแม่
ทางนี้นะบ่ได้พี่แล้วลงไปได้ทางแถวนี่พี่
ทางไหน
มันแคมหวยเด้ เล่าขึ้นไปทางนี้นะบ่ได้บ่มีจะได้ไม่ได้เขตหลุมพี่เราอ่ะ
ว่านเห็นแล้วหนึ่ง
ห้างนี่แนวไก่ทางไหนเลย
แถวว่างหลังสร้างนี่ยายนี่เจ้ากระเลาะลงไปตามนี่นี่นี่
มันดอกแล้วว่าน
แย่ขอกๆๆๆลงไป ได้บ่จักเป็นถ้วยบ่จัก เย็นเด้ออกมาในสวนนี่เนาะ จนมันเย็น พอพื้นนอนเว้นเนาะปูสาดไปตามนี่น่ะนี่ห่มสาลี่นี่ก็ปุ้ย
แง่มดแดงใส่เป็นผัวเป็นเมีย
ฮะ
เป็นผัวเป็นเมียแง่มดแดงมันยังได้ ผัวแง่กับเมียเป็นผู้บัด
เมียหิว เออ หิวกระติกอีกแล้ว
เมียแง่กับผัวปัดให้
อ่ะก็ไปแย่ก็พอใจหั้นแหล้วไปซองผัวเมียหั้นแหล้วจังว่าอั่นผัวไปอั่นเฮ็ดอันกระของอันกระตาหมูแดงขวำจะตีผัวว่าสั่น มันเหี้ยทิ่มเบิดเฮ้ย ตีกันว่าสั่นเมื่อไผเมื่อมันบาดนี้ <laughs> ตี บ้านไผบ้านมันนี่ได้เมื่อไผบ้านเมื่อบ่ใจก็ย่างเมื่อแล้วดอกเคียนพุ่นทางนี้ก็ย่างมาเฮือนพี่หมูแดงขวำมันเอาใดใส่กันอยู่ป่าหมูแดง ว่ายแย่บักหลายหนึ่งผู้เฒ่า จักว่าเหตุถ่าได้แล้วไปเกาะถ่าได้แล้วจังว่าเขารวยจวกลงมาขาวจักจานปุ้ยเออ
เอาเท่ข้าวสารหน่อยเนาะ
จะมาใจขึ้นโดดใส่ผัวบานนี่ ยุ้มหัวก็แล้วไปไปไปมันบัดผัวก็ย่างมานอนนกเขียนเมียก็ย่างมาบ้าน <laughs> ตะกี้ได้จ้ะเอ้ยไม่ธรรมดาเด้ อย่างเมื่อไปเมื่อมัน จักคืนวะ
ไว้สิไล่ลงกูมันทำบ่แม่นง่วนทั้งกู
จักคืนนั่นจักคืนน่ะตีก็ย้อนไข่มดแดงน่ะหายก็ย้อนไข่มดแดงจะได้ลบมาหากันจักคืนวะ จนลืม
เออ
โว้ย
ว่านั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ย <laughs> คิดทอนแต่ว่าผัวก็ย่างเมื่อนั้นเราเขียนเนี่ยว่าเมียก็ย่างมาเฮือนเออ
เนี่ยเพิ่นแล้วไปนำ
ผมว่าน้องเจ๊กับฮอดเฉยอีกว่ะ
ว่าย่างฮอดเชยแล้ว
อ๋อ
บ่ได้พอข้าวเท่า
ลัดป่าลัดดง
ชั่วโมงหนึ่งบ่ฮอดเจ้า
ก็บ่ไกลไปหนึ่งบ่ได้เนาะ
เออ
นี่
บ่ฮอดชั่วโมง
นี่ดอนนั่นนี่นี่ดอนนั่นหน้าแม่เฒ่าในนี่ วัยรุ่นใจฮ้อนในตอนนั้นเจ้าเอ้ย
ย่างไปบ่ที่บ่ฮอดเจ้า
บ่แม่น 3คืนผู้บ่3คืน4คืนผู้บ่4-5คืนพู้นแหละ
ไปฮอดนะหั่นแหละที่จะว่า ไปหาหมู่นั่นเขามาส่ง
4-5คืนผู้ใดพ่อเฒ่า
อืม
ว่าจักเทื่อก็เลยไปนำเอาซะ <laughs> มันเถิงโพดเลยได้นี่วะ <laughs>
ไปนำกับไปชี้เขาของเขาไปขึ้นเขาของเขากับไปหาหลอกแถวใต้ซองเนื้อยันเขาเสือยันลี่อยู่แถวนั้นโว้ย ไปขึ้นเขาของเขาเฉย โยไปสิอยากให้มันขวบมันหักขวบ
ง่ายมันเครื่องมันกอเว้ย
หัวจ้าโลดแดงคือไปเพราะว่าขาวสาดลงมาสว่างข้าวสาร
มันกอมันก็เกิด ว่า
ป๊าดโถกูแย่มาหมดมือหมดเว้น อุ้ย
มันบ่เทเอาน้ำเว้ย
โอ้ยยังบ่ทันได้เทได้ก็ดิเออแหย่ห้างนี่นอกเออห้างนี้ต่อห้างนั้นต่อหวย
ง่ายเทน้ำเลย
ตะกี้มันมีห้างหมดแดงหลายเนาะ
เออ
เจ้าน่ะก็เริ่มติดแหละ
ขึ้นห้านกับปานนั่นไหนแต่กินกันละลาย
คือบ่จักฮ้านก็ปานนี้ บัดนี้ก็ไปแหย่ผู้เดียวอีกบัดนี้ลงมาฮอดนี่กกอกนี่ สิแหย่มาสู่อีพ่อกินได้พอถ้วยแล้วก็มาขวำอีกก็มากุมตีกระต่าบาดนี่บ่มีบ่อนตีแล้วเด้ <laughs> มากุมตีกระต่าก็ไม่สาว
มันคุยได้ได้
หักไม่สาวก็คดเข่งแบกขึ้นเมื่อกระต่าก็เป้เล็บเสบอยู่เป็นน้ำใด <laughs> เทื่อใดกูก็บ่ได้กินจักเทื่อ เรือมุกถูกใจแฮง อ้ายลงมาได้ก็กุมตีกระตาบัดนี้กระตาก็เป้เอฟเซฟอยู่ไม่สาวก็หักเข่งถือขึ้นเมื่อ
และอันนี้ได้ของได้ไข่หมดแดงค่ะ
โอ้ยไปนางชื่อให้อันนี้ก็ดิ
ว่า
<coughs> มันบ่มีผู้ตีให้ก็ตีกระตา
พอทำพอดีได้
<laughs>
ตีกันบ่ได้
ตามบ่ตามเกียร์ครับคิดกันยัง
แบกอัน
ยังไฟมันเลย
<laughs> ยัดไข่มดแดงเหี้ย
ไฟบ่ได้งี้
<laughs> โยมันบ่ได้มาน้อยๆเอ้ยสำหวานข้าวสารลงมาบ่เฒ่าข้าวจักจานเออลงมาได้แต่แงนคอเบิ่งคันว่าลงมาแล้วมันกองกันอยู่ยังสิว่าฮุบเอา
โอ้ย
ไอ้แนมพระจักจานอยู่เพิ่นสิมาเก็บเทื่อละเม็ดอีก ตกพะตกเข้าในอุ่มอีกอู้ยจักไปข้างทางใดแหน่ มาแหย่ผู้เดียวก็ยังมาขว่ำอีกอยู่ห่วย มันอยากหายเด้เนาะ มันสิลำมันสิง่ายๆแหย่ไข่มดแดง คบก็เจ็บแหละ <coughs>
คนละทางเลย
มันคนละทางอยู่แล้วย่องก็แล้วล่ะก็ทางนี้ก็ถือกระต่าก็ไม่สาวทางนั้นก็ย่างลัดทางนั้นออกทางไปทางมันเลย
ทั้งยังบ่น้ำมายังน้ำมาบอกหมัม เดี๋ยวเรียกอ่ะ
นำเขาก็บ่ให้จ้ะเลยยายแปเอ้ยไผว่าสิไปให้ คันพ่อเฒ่าเลาปากับเจ้าปึบไผสิมาให้ลูกอยู่นำเจ้าน่ะบ่เขาก็เอาไปนำแหละลูกเขาเขาก็แพงโอ้ยน้อ บ่พ่อเฒ่าเจ้าปัก
เอาให้แล้วนะเอาให้แล้วนะ
เจ้าให้บ่
โอ้ เอาไปนำต่อได้
ให้ลูก
เอ้ยคือตรงนั้นก็ดีอะเนาะเออ
ให้รถอะไรเงี้ย ค่าลูกท่านเองเลยนะ
ไปผู้เดียวอีกว่าติ
เดี๋ยวไปนำไม่คนไหนคนไหน
นั่นถือใจยายแปละหีบไหลแล้วหนี้โลดสมัยเฒ่าเข้ามานั่นน่ะ
ไหนนี้นะ
ให้รถ
อืม
เพราะว่าจะได้งูไม่แน่
<laughs> บ่แม่นว่าเราสิอยากให้ลูกอยู่นำเจ้าเด้อเราอาศัยพอสิได้โง่มายามลูกเพราะว่า เนาะพ่อเฒ่า มึงกลับมายังพ่อหอยกูมายามลูกแล้ว
หอยมาเลย
มาจอบเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเพราะว่านั่น
ยามรู้แล้วยามแม่นพระมันพออยู่แล้ว ได้ไปทางไหนขอทุก
โอ้ยได้เนี่ยนี่ จุ่มเนี่ย ได้ไปมันก็บ่ไปหรอก
ใช่ที่ว่า
ไป
ลงมาหน้า เอามาโอ้ยไล่ออกมาแล้วมันจะหมด
ก็เอาไปเฮ็ดหุ่นไว้นะ
ไปเฮ้ยไป ไปกันนะยายเทื่อถั่วชมพูนะแซ่บอยู่ยายลืมถาม นี่เงินแกง
โอ้
อืม
ยกมันมาเลย
มันกุ้มจะ10 มื้อเด้อ
ข้าวเช้าบ่นี่ บ่ยาย ยายแป๊ะข้าวเช้าบ่
แล้วนี่หามื้อแลงก็เบิดแล้ว
100น่ะบ่ แล้วก็ไปเปก SR แล้ว SR
เบิ่งนะ ว่าแต่ย่างไปว่าแต่ย่างไปลบมาบักกะลี่เบิดเลย
ไปแม่ป่วยนั่น
ไปก่อน